แดงเต
สิให้พ่อ็บ้านลอง
มกะละมังกินไปครึ่งหนึ่ง
ม่อนไข่เพื่อนๆว่าสีนี่มันสิแซ่บอยู่บ่หั่นนะเพราะพ่อบ้านเป็นคนกินค่อนข้างยากลองดูปอกเปลือกให้เรียบร้อย
ตรงใด นี่บ่กินแบบใดกินแบบใดนี่บ่
กัดเลยพ่อ
เอากัดกินเลยตัวล่ะ
กัดเลย เป็นอะไรบ่มีกลิ่นอันนั้นเลยข้อยว่าอันนี้แซ่บอ่ะ
หอมอยู่เลย
เออมันมันบ่คือของ แต่ของปูนรงค์กลิ่นหอมได้ยะ
แต่ว่า
กลิ่นหอมแห้ง
แต่ว่าผงกว่านี่
เออ แต่ตัวนี้
แซ่บ
แซ่บคิมี่คิมี่หันคนกินยากค่ะเบิ่งเพื่อนๆนี่สิคิดว่าแนวใดนี่ยายจ๋าคิดว่าแซ่บนี่
อากินก็ค่ะว่าว่ามันรสชาติเป็นไง
เออเดี๋ยวยายจ๋าสิเอามารีวิวอีกให้ย่าไปซื้อนำเพิ่นมาเฮ็ด
อันนี้อันนี้ละเอียดดีอยู่
รีวิว
เออ
เออ มันละเอียดดี
เนื้อละเอียด
แล้วกลิ่นมันก็บ่หืนคอแม่นบ่นี่ฮะ
ละลายในลิ้นดีอยู่
นั่นนี่แซ่บแซ่บอยู่
ถ้าความหอมนี่ก็บ่ปานใด
ลักษณะ ความหอมบ่ค่อยมีนะเพื่อนๆมี
มีไหนอยู่บ่น่ะ
นี
ก็มีเม็ด
่
ลูกนึงไง
อ๋อเม็ดอยู่ไหน
เออ
เปียกออกแล้วก็กัดกินมันเป็นแป้งแล้วมันก็สิแซ่บ
เออ เออ มันผุผุว่าง่ายๆคือคือมันหวานนี่แหละเพื่อนๆ
เอ อมันเนื้ออ่อน อืม
เปรียบเทียบเปรียบเทียบรสชาติคือมันหวาน แต่มันหวานต้องกินสุก
อยากติดลิ้นหน่อยหนึงนะ
แต่อันนี้มันกินดิบนะเพื่อนๆ แต่อันนี้เป็นสีสีเขียวเด้อเพื่อนๆบ่แม่นสีเหลือง
อืม
บ่แม่นสีเหลืองนะคะเพื่อนๆนี่
เนื้อมันเป็นสีเขียว อ่อน
นี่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 
เขียวอ่อน
ๆอืมสีอ่อนเขียวอ่อนอ่อน
อ่าส่วน อีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้าสุกธรรมชาติก็เป็นสี
ออกมันมัน
สีสี สีแดงนะเพื่อนๆออกเหลืองๆแดงๆละอันนี้แต่อันนี้ก็สุกคือกันนะนะเพื่อนๆแม่น
ก็ออกเป็นสีทองเลย ออกสี
นี่แต
เหลืองทอง่
ทอง
อันนี้ยายจ๋าคิดว่ากระแซบไปในแบบของเขาดีเพื่อนๆนี่
อันหนึ่งเหลืองทอง เนื้อหลายตัว
เออเนื้อ
เออ
อันนั้นก็เนื้อลายคือกันค่ะเนื้อลาย
อันได้หลายเบิด
อ๋อชิมบางแรกตอนแรกตอนนั้นมันอยากออกหืนๆหน่อยนึง
<laughs> มันหืนๆเพิ่นว่า มันสิซาซาลิ้นนะนะเพื่อนๆกินแล้วบ่สบายใจว่าง่ายๆแต่อันนี้กินแล้วบ่เฟื่อนบ่ฟาดเพื่อนๆเนี่ย
อืมบ่เฟือง เนี่ย
มันบ่มันบ่ยางหลาย
พ่อบ้านการันตีได้เลย
มันบ่ยางหลาย
มันเป็นแป้ง
เอ๊ะ
เออมันเป็นแป้ง
เป็นผง แบบ
มันสิมันๆเพื่อนๆ
ละเอียด ติดลิ้นดีอยู่เขาพูดถึงก็
คิมมี่คิมมี่เออ
แต่ถ้าเพิ่นมัก
แล้วก็มัก
แต่พูดถึงม่อนไข่นะคะเพื่อนๆ
เอาเฮือพันอยู่
เออ
มันงลงก็แซ่บอยู่นี่ก็แซ่บอยู่แต่ว่ามัน
ให้พ่อบ้านมากินเบิ่งถ้าพ่อบ้านว่าผ่านถือว่าผ่านเขาเป็นคนกินยากเพื่อนๆผลไม้แปลกๆนี่ ม่อนไข่แต่ที่จริงยายจ๋าเคยรีวิวในต้นมันด้วยนะคะเพื่อนๆม่อนไข่
น่ะกินมีบ่บอกฝรั่ง
แต่อันนี้ สายพันธุ์นี้
แล้วก็บอกเกิดเห็ดฟาง
สายพันธุ์นี้
อ๋อ
เป็นครั้งแรกที่ยายจ๋ารีวิวเพื่อนๆสายพันธุ์นี้นะคะเพื่อนๆนี่
กินเบิดแล้วจะไปหา ตู้เย็นเบิดแล้วเด้อ
เนื้อละเอียดมากนี่
แล้วจะบอกสับปะรด
เนื้อละเอียดมากเพื่อนๆ
อยู่ไหน
แต่พันธุ์สีเขียวนะคะเพื่อนๆ
อยู่นี่บ่พา
ให้พ่อบ้านเขามารีวิว ม่อนไข่ สายพันธุ์นี้ยายจ๋าบ่แน่ใจว่าเป็นศูนย์ห้าศูนย์หกหรืออีหยังแบบเนี้ยนะคะเพื่อนๆเพิ่นซื้อมาปลูกแต่บังเอิญมัน